วันนี้เรากลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของท่านอ้นกันสักนิดหนึ่ง หลังจากที่ได้ถูกเนรเทศออกไป ท่านอ้นก็ยังไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ หรือว่าออกมาชี้แจงให้กับบรรดาแฟนคลับได้ทราบ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะถูกเนรเทศออกไป เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ย ท่านอ้นได้ออกมาไลฟ์แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาบอกเล่าถึงประสบการณ์ในการบวช แต่หลังจากนั้นก็ได้ถูกเนรเทศแล้วก็หายออกไป ตรงนี้แหละที่เราบอกว่านี่ก็คือคำตอบว่าท่านอ้นนั้นถูกเนรเทศจริง ถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นทำไมท่านอ้นไม่ได้เดินทางเข้ามาในเมืองไทย ไม่ได้มีการชี้แจงกับประชาชนที่เฝ้ารอคอย ว่าจะออกมาบอกเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งครองผ้าเหลือง อันนี้ก็เป็นการชี้แจงให้สำหรับใครที่ออกมาบอกว่าท่านอ้นไม่ได้ถูกเนรเทศ หรือแม้กระทั่งท่านอ๋องนั้นยังทำงานอยู่ในโรงพยาบาล อันนี้ก็คือคำตอบว่าทำไมถึงได้กระจัดกระจาย ท่านอ้นกลับอเมริกา ส่วนท่านอ๋องนั้นก็เดินทางไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซียระยะยาว อ้นได้อัปเดตถึงภาพของอาหารพวกนี้ แล้วก็บอกว่าเป็นฝีมือของตัวเองที่พยายามจะฝึกหัดทำในระยะนี้ ก็เอามาให้บรรดาแฟนคลับได้เห็นว่าฝีมืออาหารของผมนั้นเป็นยังไงกันบ้าง หน้าตาใช้ได้ไหมเอ่ย น่าทานไหม ต่อมาไปดูในภาพนี้ ภาพนี้เป็นภาพที่ปรากฏทั้งสื่อโซเชียลของคุณอ้นไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook หรือว่าทั้ง ไอ จี แต่ว่าใน ไอ จี นั้นก็เปิดให้แสดงความคิดเห็นทั่วไป แต่ในขณะที่ใน Facebook นั้นมีการปิดไม่ให้แสดงความคิดเห็น แต่ในครั้งแรกที่เราได้เห็นช่วงที่คุณอ้นได้อัพใหม่ๆ เราจะเห็นมีคนเข้าไปพูดคุยว่าท่านอ้นอกหักหรือเปล่า แต่ท่านอ้นก็ปฏิเสธ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ปิดคอมเมนต์ ทำให้คอมเมนต์มันก็อันตรธานหายไป แต่ของใน ไอ จี นั้นก็เปิดตามปกติ มีผู้คนไปแสดงความคิดเห็นด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการทักทาย การทรงพระเจริญ อย่างคนนี้บอกว่าอ่านแล้วเศร้าเหลือเกินท่านชาย ขอให้ทุกพระองค์นั้นอายุมั่นขวัญยืนค่ะ ส่วนท่านชายวชเรศรก็เข้าไปตอบบอกไม่เลยครับ แค่เตือนใจว่าให้มองไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว จากการแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันทำให้สื่อให้เห็นได้ว่าทุกคนนั้นทราบดีว่าคุณอ้นเจอกับอะไร คุณอ้นนั้นไม่สามารถเดินทางกลับมาในประเทศไทยได้ แล้วมันเป็นไปด้วยสาเหตุอะไร มีคนเข้ามาสอบถามแล้วก็มีการพูดคุยด้วยว่าในอนาคตคุณอ้นก็คงจะได้เดินทางกลับมานะ เพราะว่าอย่างไรเสียคุณอ้นก็เป็นคนไทย ส่วนข้อความที่คุณอ้นโพสต์ก็จะประมาณเมื่อประตูบานหนึ่งปิดลง ประตูบานอื่นก็จะเปิดออกเช่นกัน แต่เรามักจะมองประตูที่ปิดไปแล้วอย่างเศร้าโศก และใช้เวลานานจนมองไม่เห็นประตูอื่นที่เปิดรอเราอยู่ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับของคุณอ้นได้บอกว่าตอนนี้คุณอ้นดูเศร้าสร้อยหรือว่าดูอกหักหรือเปล่า ที่ผ่านมาเคยมีการนำเสนอไปแล้วว่าเหมือนคุณอ้นจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างครั้งสำคัญ ซึ่งก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะหมายถึงเรื่องใด